นำโคมไฟ Gratia Smart Lamp มาเสียบเข้ากับปลั๊กไฟที่บ้าน กดเปิดที่ปุ่ม On จะมีไฟขึ้นเพื่อให้เลือกระดับการฆ่าเชื้อ มีทั้ง สิบห้า นาที สามสิบ นาที และ หกสิบ นาที เมื่อกดเลือกระดับแล้ว เครื่องจะเริ่มทำงานหลังจากนี้อีกประมาณ สามสิบ วินาที เปิด Wi-Fi ภายในบ้าน กดที่ตัวโคมไฟที่ปุ่ม On ค้างไว้ จนกว่าจะมีเสียงดังขึ้น กดเครื่องหมายบวก จากนั้นให้เลือกสัญลักษณ์รูปโคมไฟ จะมีหน้าให้เชื่อมต่อไร้สาย และกดขั้นตอนต่อไป ให้ใส่รหัส password ของตัว Wi-Fi ที่บ้าน และกดเริ่มการกำหนดค่า หลังจากนั้นรอโหลดประมาณ หนึ่ง นาที ลองกดทดสอบ สามารถตั้งเวลาฆ่าเชื้อได้ วิธีการตั้งปุ่มล็อกสำหรับไม่ให้เด็กมากดปุ่ม เลือกไปที่รายละเอียด จะมีเมนูปุ่มล็อกไม่ให้เด็กเล่น หลังจากนั้นคุณจะต้องออกจากพื้นที่จุดนั้น แสง ยู วี และโอโซนจะค่อยๆปล่อยแสงออกมา ในระยะรัศมีที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย